โอเคถึงแล้วนะคะ ก็จะพากันลงรถ เดี๋ยวพาพ่อใหญ่ไปต่อวีซ่าเนาะ ถึงแล้วนี่ คนเยอะมาก ที่แรกนึกว่าจะไม่มีคน นี่ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไป อ่า คุยเรื่องกันต่อเนาะ นี่ค่ะ ถึงแล้วนะคะ ฮัลโหลค่ะ ตอนนี้คือมาถึง
This is all personal stuff.
ด่านแล้วนะคะ ก็พ่อใหญ่ก็จะกรอกแบบฟอร์มนะคะ เพื่อจะขอวีซ่าประทับตราวีซ่าเนาะ อ่ากรอกแบบฟอร์มก็ไปเอาใบที่โต๊ะตรงนู้นนะคะ แล้วก็ไปช่องช่องเบอร์สามนะคะ
It's all personal stuff.
อย่าลืมรูปนะคะ รูปสองนิ้วนะคะรูปสองนิ้วด้วยนะ
Personal. Private.
โอเคค่ะเราขออนุญาตบอกอีกครั้งนะคะ รายละเอียดอีกครั้งเนาะ รถบัสนะคะเน้นนะคะ ก็จะมาจอดตรงนี้นะ เราก็ลงมานะคะ ลงมาเสร็จนะคะ ก็จะเข้ามาทางนี้ ทางนี้เสร็จเราก็จะไปอ่าขอใบนะคะ เพื่อจะมากรอกขอวีซ่านะคะ ตอนนี้ผู้ใหญ่ก็รอคิวนะคะ รอคิวเพื่อจะต่อวีซ่าประทับตราวีซ่าเนาะ อย่าลืมรูปนะคะ รูปสองนิ้วนะคะสองใบนะ อ่า แล้วก็แบบฟอร์มนะคะ ที่มีอยู่สองข้าง ก็กรอกหมดเลยนะคะ กรอกให้ข้างอ่าทั้งสองใบเลย เพราะว่ามีครั้งหนึ่งที่กรอกแค่อันเดียวเขาก็ให้มามาทำไมไม่กรอกให้มันเสร็จเลยอ่ะก็เลยต้องกรอกให้เสร็จนะคะ กรอกเสร็จแล้วถึงจะรอคิวนะคะ เราไปยื่นนะวีซ่าอ่อนนี่นะคะเอ่อ you remember how much?
Uh, one thousand five hundred.
No,
one thousand two hundred.
One thousand seven or nine now นี่เนี่ยเดี๋ยวแป๋วบอก
One thousand, yeah, gone up to two hundred fifty.
อืม
One thousand seven hundred fifty.
อืมหนึ่งพันเจ็ดร้อยนะคะ ประมาณนี้นะคะ เมื่อก่อนเนี่ยอ่าแค่พันห้าตอนนี้ขึ้นเป็นพันเจ็ดแล้วนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเราผ่านเสร็จนะคะ ก็จะให้ไปรอคิวอยู่ตรงนั้นนะ รอเสร็จแล้วนะคะน่ะคิวตรงนั้นนะ แล้วก็เข้าไปได้เลยค่ะ ก็จะมีรถเอ่อคนมาบริการเยอะเลย ถ้าเกิดอยากจะไปแบบว่าไปทัวร์นะคะ เหมารถตู้นะคะ แล้วทีนี้ฝั่งทางนี้นะคะ ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งก็คือฝั่งที่จะกลับไปเมืองไทยนะคะ นี่รถก็จะมารอรับตรงนี้นะคะ ออกมาผ่านด่านนะคะ แล้วก็ออกมาทางนี้นะคะ เราก็จะรอรับแล้วก็แล้วก็ข้ามไปฝั่งไทยเหมือนเหมือนกันเลยค่ะ เหมือนเดิมเลยค่ะอ่าก็จะประมาณนี้ราคาตั๋วนะคะอ่าแป๋วมาวันนี้นะราคา สามสิบ บาทนะคะต่อคนนะ แต่วันนั้นที่แป๋วมา สามสิบห้า แต่วันนี้ สามสิบ บาท แล้วขากลับไม่รู้ว่าจะเท่าไหร่นะ สามสิบ บาทก็ถือว่าโอเคถูกนะคะ ใครที่อยากไม่ไม่อยากว่าไม่อยากเหมารถตู้ก็สามารถที่จะมาขึ้นรถบัสได้แล้วก็มาได้เนาะโอเคค่ะ มาอีกค่ะแล้วนะคะ วันนี้แบบว่าคนเยอะมากวันศุกร์ด้วยเนาะก็รถบัสก็จะมาจอดตรงนี้นะคะ มาจากฝั่งไทยเราเนาะแล้วก็ทุกคนก็จะเดินเข้ามาทางนี้เพื่อจะเข้ามาผ่านด่านตรงนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ผ่านด่านมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ผ่านมาแล้วก็หิวข้าวจ้ะ What's the matter?
Your stupid fan.
Huh? Okay. โอเค สวัสดีค่ะ ตอนนี้ผ่านด่านมาเรียบร้อยแล้วนะคะ วีซ่าผ่านเรียบร้อย ทุกอย่างเรียบร้อย
I'm not reading this. You've got the fan on full. This is keep me warm.
<laughs>
Um,
ตอนนี้ก็คือ
duty free.
ห้องห้องจากห้องห้อง
Duty free Thailand. Best duty free in the world.
มึก ด่านตรงนู้นนะคะ นี่เห็นไหมคะ แล้วทีนี้ข้ามฝั่งมาจ้ะกะสิมา เห็นร้าน
Can I just say, see all this food? All this food belongs to you. Because I'm getting something else.
นี่ค่ะก๋วยจั๊บค่ะก๋วยจั๊บนี่ค่ะ พากินข้าวกัน
I'm getting, I'm getting the best food in the world outside Thailand.
อือฮะ อือฮะ
Eventually.
ก็ไก่จ้าบางทีก็จะเป็นร้านลาวร้านไอ้ไอ้ไอ้ ของที่แบบว่า
You can, you can, you can turn your phone round, that's fine.
ไอ้ บ่เสียภาษีเนาะ
Other products are available, not being endorsed, sponsored, there's no product placement. We choose we can buy our duty free in this duty free shop. You can buy yours wherever you want. Bye.
ตอนนี้ก็คือท่ากับข้าวพ่อใหญ่นะจ้าเดี๋ยวก็มาเนาะจ้าขอบคุณ ค่ะ
All I keep getting is empty plate.
เปลี่ยนใหม่บ่
ขอบคุณค่ะ
เปลี่ยนถ้วยใหม่บ่
บ่เปลี่ยนบ่เปลี่ยนก็ได้เดี๋ยวตักออกเร็วอยู่บ่เป็นหยังจ้า
โอ้มันหาก็ตกหวะ
จ้ามันว่ามันบินมามันถืกพัดลมมันเลยบินมา <laughs> เลยตาย <laughs> บ่เป็นหยังจ้าจ้า
That's all yours. See me with my sore finger. Wait for me sandwich. This, we're in duty free.
แซ่บบ่จ้าถ้าเบิ่งเลยจ้ะอือหือแซ่บหลาย
Hang on. Hang on.
I need to stop keep saying hang on I'm want to eat.
Hang on.
ห่วย
Sharing's, sharing's caring. Have you started already?
นี่จ้ะ
You're not having any of mine.
ก๋วย จั๊บจ้า ถ้วยบักใหญ่
Hang on a minute. What I'm saying is.
อืมอืม <laughs> ใส่เลยจ้ะหิวแฮงสวัสดีค่ะ ตอนนี้คือเดินทางกลับแล้วจ้าพ่อใหญ่ได้ของได้ของขวัญมาซั่นว่ากระเป๋าจ้ะกระเป๋ากลับแล้ว จ้ะแล้วมาเข้า
Bit wobbly this bus.
Thank you.
You finished picking your teeth. <laughs> Sign, signs of a good lunch. You could that bit out anyway, wouldn't you?
Turn on. Turn on again. Turn on again.
Oh yeah.
I don't want to cut.